อ่าอธิษฐานชุดบวงสรวง
โอปอ
อิทิวานัง ยังพันเต โสวาหัง ยังมหาราชา ข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นทีมงาน ปรารถนาบวงสรวง เอาฤกษ์เอาชัย เอาประสบความสำเร็จ ข้าพเจ้าชื่อ
บริษัท ที เอ็ม ซี รายการ The Social Warrior Season สอง
ขอให้ประสบความสำเร็จ
ขอให้ประสบความสำเร็จ
คนนิยมชมชอบ ทุกจังหวัดของประเทศไทย
ทุกจังหวัดประเทศไทย
ยะวะโทนัง ยะวะหัง พันเต อิทิวายัง มหาราชา นะโมพุทธายะ สาธุพันเต สาธุสาธุพันเตเดชบารมีโสจักขะกุรุปมะเทวะนังยังมหาราชานโมพุทธายะ ได้เลิกได้ชัยทีมงานกราบไหว้บูชาเอาประสบความสำเร็จยะวะทวาปริตังปริตวานเมตังนเมตตาสักเคกาเมจรูเปตันตริเขวิมาเน ทีเปเกเตภุมมาริยันตุเทพเทวาทัพนาคาทิสันตาสาธุโวเมตุนันตุอโมทนากาโรอายัมมทันตาสวัตนากาโรอายัมมทันตาสวัตนากาโร อายัมมทันตานมัสการสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินหอมปาตนาบวงสรวงเอาเลิกเอาชัยให้ได้การประสบความสำเร็จที่ไหว้สักการะองค์พระพิฆเนศจงประสิทธิให้แต่การประสบความสำเร็จสมความปรารถนา
อ่ะงั้นลองส่ง
มหาราชาอุเพวโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังนิมุตตังยาปมังโหตุโคนามะทีมงานได้กล่าวไหว้บูชาอัญเชิญโอมมาราบูชาณวันนี้ยะวะโตนังพันเตวะโตนังสาธุโนนมัสการพระจันทร์ยังปัตวานมัสการพระอังคารเทวยังจุตินมัสการพระพุทธยังพันเตนะมะนมัสการมหาราชาอุเบวโสพระหัสบดีเทวยังจักรานมัสการเทวนังโหตุโคนามะประสุอุปัตวานมัสการเทวยังโหตุพระราหูเทวยังจักรานมัสการพระเกศพระเชือกเมืองพระหลักเมืองพระสยามเทวาธิราชโอมท้าวมหาพรหมจงประสิทธิโอมพระพิฆเนศจงประสิทธิให้รายการประสบความสำเร็จสมความปรารถนายะวะโตนังพันเตวะโตนังสาธุโน สัมภานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเทวยังจุติมหาจุติเทวยังพันเตเตชบารมีโส มหาโสภเทวานังอุปัตตวาเมตัญจะสัพโรยตมิงสัมภเวสีสัมปันโนกาเมเทวานังเมตตาบารมีสัมปันนังเมตตาบารมีเทพเทวายังอุปัตตวามหาองค์พระพิฆเนศเมตตาบารมีประสบความสำเร็จเทวายังโหตุโคนามาพันเตเตชบารมีโส มหาโสบุเพวนังพันเตนิตังรามเทวาโอมรามเทวาโอมมหาเทวายังอุปัตตวาโอมมหาราชาเทวยังโหตุโคนามาจงประสิทธิจุเตโตวะนังพันเตสาธุ อุวะนัง ยังพันเต
ดังพันเต
ข้าพเจ้าทั้งหลายปรารถนาบวงสรวงเอาเลิกเอาชัยเอาประสบความสำเร็จองค์พระพิฆเนศจงประสิทธิ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย บวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัย เอาประสบความสำเร็จ องค์พระพิฆเนศจงประสิทธิ
ให้รายการประสบความสำเร็จข้าพเจ้าชื่อ
ให้รายการ ประสบความสำเร็จ ข้าพเจ้าชื่อ
อิวะนัง
อิวนา
ยะวะหัง
ยะวหัง
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
จงมารับเครื่องเส้นสังเวยจากข้าพเจ้า
จงมารับ เครื่องเซ่นสังเวย ของข้าพเจ้า
อุปาปมัง
อุปาปมังเอาฤกษ์เอาชัย
เอาเลิกเอาชัยเอาประสบความสำเร็จพร้อมทีมงานพร้อมใจกราบไหว้บูชาบวงสรวง
เอาสู่ความ พร้อมทีมงาน พร้อมใจกราบไหว้ บวงสรวง
ยะวะหังพันเต
วหัง พัน
นำส่งถวาย
นำส่งถวาย
องค์พระพิฆเนศ
องค์พระพิฆเนศ
นำส่งถวายเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณี
นำส่งถวาย เจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี
ยะวะหัง
พระมหา
ยะปะมัง ยังพันเตเดชบารมีกับของไหว้บูชาบวงสรวงเทวายังพันเตเดชบารมีโสจักขาตุมหังโหตุโคนายังอรยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจะมหาบวงสรวงปูชามิหังพันเตปาโมขังคารทีนังปัตวาเดชวาโสประสบความสำเร็จเทวายังพันเตเดชปรเมียโอมเทวรามจักรกุรุมหาเทวามหานารายมหาเทวาเทวายังพันเตนิมิตตังยาปมังโหตุโคนามะพันเตสาธุโนรุกเทวาขมามิหังพันเตปาโมขังคารทีนังปัตวาเดชวาโส
ลิยาสวัสดีค่ะ
มหาราชเววัง มหาพรหมาขมามิหังพันเตสาธุ
จะได้ยอดปังๆกันนะคะทุกคน
ลูกค้าด้วย
เฮงเฮงปังปัง
สิทธิวานัง ยังพันเตข้าพเจ้าพร้อมทีมงานปรารถนาเอาเลิกเอาชัยเอาประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองสมความปรารถนาข้าพเจ้าชื่อ รายการ ขอให้ประสบความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดาลทุกจังหวัดของประเทศไทย อิวะนังพันเตยะวหังสาธุ
ครับ
ยังพันเตเดชบารมีโสจากาตุ
ย่อ
มหาราชาปุเปวาโส
ย่อย่อย่อ
อาภรยังพันเตเดชบารมีโสจากาตุมังโหตุโคนายัง
ไปซอนย่า
เออไปพี่พิมพ์เอาพี่พิมพ์
อริยสัจจังเววังนิมุตตังยาปมังโห
สาม เฮงเฮงปังปังเลย
ทุกคนตรงนี้จงมีแต่ความสำเร็จ
ยังพันเตเดวะวงกา
ย่อ
อุตายะยังอุปัตวา
พี่พิมพ์
เตชวาโสกตาตุลานัง
สำเร็จเฮงเฮงปังปังพี่ลูกเกด
ขอให้ปังๆ
เววังนิมุตตังยาปมังโหตุโก
มาจ้า
ยอดขายกี่ร้อยล้านดีคะ
นามา พันเตเดชบารมีโส
เออพันล้านเลย
โอ้ยตายละ
จักาตุมังยังลงโพธิยา
พันล้านเลยพี่พิมพ์ พัน
เอาพันเลยค่ะ
มูเล
ล้าน
พัน
เออพันล้านเลย
มานังเทวานังโหตุโกนามาพันเตสาตุโนมหา
เรามาดูการโยนของนิสากันค่ะ
โยนเน้นให้ตัวเองนี่อยู่แล้ว
ราชาปุเปวาโสกตา
อ่า แล้วนี่ค่ะอ่า
นิมุตตังยาปมัง
คือเธอมันเลิศอ่ะนะนี่ ก็บอกเก็บเก็บเหรียญ เก็บเหรียญต่อไปหนึ่งพันล้านพี่ลูกเกดก็บอกให้เก็บเหรียญต่อไปหนึ่งพันล้านเก็บก่อนเก็บก่อน
อ๋อ
ดีไหม ก็ให้เก็บเหรียญตอบหนึ่งพันล้านไงเก็บเร็วอยู่ไหนอะ เหรียญน้อยไงมันต้องได้ถ้าคนที่ได้คือพันล้านพี่ลูกเกดเร็วเห็นไหมนู่นนู่นพี่ลูกเกดข้างนู้นนู่นนู่นตรงนู้น ผ่านนู้นน่ะเออเนี่ยแม่เอาเลยนั่นแม่นู่นน่ะ เออแล้วแหละแม่โอเคอุ้ยแม่หนึ่งพันล้านแล้ว แม่ลูกเกดหยิบหนึ่งพันล้าน เนี่ยเหรียญต่อเงิน นู่นแม่อยู่ผ่านนู่นข้างข้างเนี่ยแม่
ได้แล้วเหมือนกันให้คนอื่นนู่นให้คนอื่น
ได้แล้วใช่ไหม โอ้
ให้คน
หลายกล้องนะครับ
เดี๋ยวนะไอ้ใบบวมโดนไอ้นี่บัง
ว้าว <laughs> นายน้อยหล่อมาก ได้สัมภาษณ์ อ่าครับ วิดีโอช่องเจ็ดครับ เป็นมาสเตอร์นะครับ มาสเตอร์นิกกี้ มาสเตอร์ลูกเกดมาสเตอร์ลิเดียแล้วก็ นิกกี้หล่อมาก เอาแล้วพี่ตูมเข้าเหรอ นี่ ขอบคุณครับ